เฮ้ยและแล้วเราก็ได้ชีสเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel นะคะ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็จะมาอธิบายการหาชีสเค้กนะครับ เนื่องในการ Freefire ได้อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผม มาจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยนี่นะครับผม ฉลองครบ 2 ปีนะครับ ใส่หมวกเค้กนะครับ แล้วก็ไปเล่น 5 ด่านนะครับผมก็จะได้การ
Okay.
บัตรสุ่มปืนนะครับจำนวน 3 ใบนั่นเอง แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น airboard นะครับผมเล่นครบ 10 ด่านนะครับ ก็จะได้ airboard ถาวรไปฟรีๆเลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ สีเหลืองๆนั่นเองนะครับผม เราไปชมทีเด็ดกันเลยนี่นะครับผม ชีสเค้กนะครับผมก็สามารถมาแลกรางวัลตามนี้เลยนะครับผม 4 อย่างนั่นเองนะครับผมส่วนแรกก็คือ เค้ก2 ชิ้นนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับผมส่วนที่ 3 จะเป็นระเบิดของขวัญวันเกิดนะครับผมไฮไลท์ที่สุดก็คือท่าเต้นนะครับผมท่า dab นั่นเองครับผม แล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับการหาชีสเค้กว่าหายังไงให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผม ไม่ว่าจะเล่นโหมด rank หรือว่าโหมดธรรมดานะครับก็สามารถ drop ตามแผนที่ได้เลยนะครับผม เหมือนไข่อีสเตอร์นะครับเพื่อนๆคงจำได้นะครับกิจกรรมไข่อีสเตอร์ก็จะหาตามแผนที่ drop ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็สามารถเล่นได้วันที่ 19 นะครับถึง 25 นะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกิจกรรมนี้ห้ามพลาดเลยนะครับของเยอะแยะมากมายนะครับที่จะแจกนี้โอ้โห GM ใจดีเหลือเกิน กิจกรรมนี้เลยนะครับผมก็สามารถย้ำนะครับตอบ drop ตามแผนที่ไม่ว่าจะเล่นโหมดธรรมดาหรือว่า rank นะครับสามารถได้ทุกคนเลยครับแจกยกเซิร์ฟเลยนะครับผมถ้าใครหาได้เยอะนะครับผมโอ้โห ผมก็มีข่าวสารเพียงแค่นี้นะครับผมที่จะมาบอกเพื่อนๆเรียนวิทยาลัยเนี่ยไม่ค่อยมีวันหยุดเลยนะครับผมมีแต่กิจกรรมนะครับเองนะครับผมมาเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับรัก FC ทุกคนจุ๊บๆ